โยมาอยู่กันในเกม Rogue Company กันอีกแล้วนะครับผม โอเคมาวันนี้ อีกละ <laughs> วันนี้ก็จะมาเล่นปืนแบบ ปืนแรงๆนะครับผมแต่ที่ไม่ค่อยได้เล่น แล้วก็มันโหดแต่ว่าเราใช้ไม่เป็นก็คือ DI นะครับปืนเนี่ยโอ้โห damage ตั้ง 42 อัพเพิ่ม damage ปะ ไม่เพิ่ม damage นะครับแต่แบบ แรงอ่ะผมเห็นคนเล่นเป็นนะมันจะโหดนะปืนนะ แต่มาลองดูอยู่ในมือผมเดี๋ยวเปลี่ยนลายแป๊บนึง ลายไหนดีจุ เอาลายแบบเข้มๆไป ยัง นี่ไง Rising Dragon โอเคลายนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาลองเล่นปืนนี้ดูนะวันนี้ ว่ามันจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ไป มาอยู่กันในเกมไปเรียบร้อยนะครับอยู่กันในด่าน Vice United States นะครับผมเนี่ยอยู่กับตัว Fixer นะครับผมเพราะว่ามันมี Passive Step แล้วเราก็มาเล่นปืนนี้ด้วยมันมีปืนนี้นะครับนี่เห็นปะ ปืนอย่างโกงนะครับผมแต่ถ้าเล่นเป็นนะย้ำว่าถ้าเล่นเป็น ถ้าแบบมีระยะการยิงเอาโหโกงแน่ ระยะกลางระยะไกลนะครับผมระยะใกล้ก็พอยิงได้แหละ แต่แบบถ้าให้ดีปืนนี้ระยะกลางระยะไกลดีกว่า3 เมตรรับประกันว่าร่วง ชัวร์ โอเคมีคนมาดักหรือเปล่าจ้า ให้พี่เดินสะดวกเถอะเอาออกไปหนึ่งละต้นเกมเลย โอเคยิงศพไปก่อน เจ็บไปหนึ่ง โอเค อย่ามาให้กูเห็นนะมึง ตายดีครับบอกแล้ว3 เม็ดล่วงชัวร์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  ล่วงชัวร์ไอ้ชั่วโอ้โห ไอ้เชี่ยนี่ dash เมื่อกี้ถ้ามันไม่ dash เรายิงล้มตั้งแต่รอบแรกแล้วครับ มันชุบกันนะ มันชั่วหรือเปล่ามึงคิดเอาแล้วกันมันชั่วหรือเปล่าล่วงไปดิสัตว์ พี่มี thermal นะครับ thermal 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 หรือว่าเธอเมา ใครเมา โอเคมึงเมาหรือเปล่าสัตว์เมาหรือเปล่าสัตว์เมาหรือเปล่า <laughs> นี่นะครับ thermal เปิดแบบสแกนมันจะจับความร้อนนะครับผม เห็นคน เห็นเป็นตัวเลย นานด้วยระยะเวลาอยู่นานนะครับผม นานกว่าตัว โอเคไป อุ้ย โฮอินวันเด็กลีโอไปนะ โอเคล่วงครับผมเอ้ยเจอ อ๋อไม่เดินทางนี้เล่า ไอชาติมาแรงสาบ โอ้โห พวกมึงไปไหนกันวะ ไอชาติแมลงสาบตัวนี้ คิดว่าผมไม่รู้คิดว่าผมไม่รู้ เม็ดเดียวหัวกระฉูด โอ้ยไอสัตว์กูยิงเหี้ยอะไรวะนะ ไอเหี้ยยิงไม่โดนแม้แต่นัดเดียว แล้วจะบอกว่าเสียวได้ไงเอ้ยตัวนี้เอาวะ เฮ้ยเอาวะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย ต้องต่อยวะ อุ้ย ต่อยหมดกระสุนหมดกระสุนยังเอ้า โอ้โหไอชาติแมลงสาบ ไอเช่นนี้ล่อไป9ตัวแล้วผมกับไป2ตัวนี้แบกกันนะครับผมมาผมกด thermal เลย thermal pad thermal page thermal vision ว้ายกูก็ไปท้าเรื่องวัดกับมันไอ้สัส เกือบล่วงเอง เกือบเป็นนักเลงแล้วไง แล้วกูจะไปยืนวัดทำไมวะ เราก็ยืนมุมเลยครับไหน สวย โดน2เมตรแล้วจะตายแล้ว มีอุ้ยอย่า เพื่อนกันเพื่อนกันจนวันตายเพื่อนกันจนวันตายแต่มึงตายก่อนมึงไม่ใช่เพื่อนกู มึงอย่ามาทะลึ่งได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า โอเค <laughs> มีคนเห็นนะครับเราเห็นมันด้วย ทั้งมันเห็นเราเราเห็นมันเนี่ยมันอยู่ตรงนั้น นะครับผมคานไปไหน ขอบสังขารคานไปไหน ไอ้ชัยโอเคโดนหัวครับผมไอ้ชัยหายไปหนึ่งนี่ไง คิดว่าเราไม่เห็นนะครับผมแต่ว่า ผมไม่ได้เป็นคนตาบอดไงตาบอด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 ไงเล่าอย่าขอร้องไอ้ชัย ไอ้ชัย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 ไม่รู้ชัยไหน <laughs> โอเคโดนผมไปดิไอ้ชัย มาต่อโหยังมันปืนเนี้ย ดูดิยิงไป11ตัวนะครับแบ่งกันไปไล่ตัว2ตัวเฮียนี่ทำไมอะไม่ยิงเลย โอ้โหผมกับตัวนี้ยิงกันไป11ตัวคิดดูแล้วกัน ว่าชัวร์หรือเปล่า ชัวร์ปั๊บ มาแฟดเดสเต็ปมาก่อนอัพปืนเต็มละ โอ้โหอย่างเอาอ่ะอัพเต็มมันจะมีแบบ เก็บเสียงมานะครับสำหรับผมก็คือยิงง่ายขึ้นเก็บเสียง มันแบบนิ่งขึ้นอ่ะสำหรับคนอื่นไม่รู้ มา โอ้โหไอ้ชัยโดนเราไปนะครับผมรู้เรื่อง โอ้อย่างเอาอ่ะปืนนี้ เมื่อมาอยู่ในเทพเจ้าไอ้สัส ไม่ว่าจะเล่นปืนไหนๆ คนไทยเหมือนกัน ไอ้ชัยอย่านะมึง อย่านะมึงไอ้ชัยไอ้ชัย อุ้ย อย่านะไอ้ชัยโอ้โห ไอ้ชัยชาติหมานี่มันฆ่าเราอ่ะ ตัวนั้นมีการชูบ ผมได้ยินเสียงชูบนะ แต่มันคิดว่าผมไม่เห็นหรือไงวะ เอ้ยโอ้โห ไอ้ชัย ไอ้ชัย ไอ้ชัยไหนไม่รู้ โอเคแล้วกูเรียกใครเนี่ยไอ้ชัย <laughs> ใครชื่อชัย โอเคอ๋อมึงโง่แป๊บวะหุย เกือบ ไอ้ชัย ไอ้ชัยชาติไอ้ชาติไอ้ชาติโอ้โห ไอ้ตัวนี้ไอ้ชาตินะครับผม ชาติมา อะไรเนี่ยโอ้โห กูว่าแล้วทำไมไม่ยิงไอ้สัส ทำไมไม่ยิงคน ไอ้สัตว์กำแพงเป็นรูแล้วมั้งยิงกำแพงขนาดนั้น พี่มาหลังนะครับเพราะว่ามันขลังกว่า คุยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ ได้เดี๋ยวชาติ ไอชาติมันต้องการลองของกับเรานะครับผม แล้วคุณคิดว่าผมจัดให้มันหรือเปล่า มา แป๊บหนึ่งเผื่อไอชาติมันดักเรา เสียงมึงไข่เนี่ยเอ้าแล้วมายืนกับกูทำเหี้ยอะไร ตาย โอ้โหไอชาติมา
We only have 5 reinforcements remaining.
ไม่ใช่ชาติธรรมดาครับผม ชาติสุนัข ชาติสุนัขพิษบูด้วยชาติสุนัขพิษบูอุ้ยยาดิ ยาดิชาติ ตายทีเหอะตายทีเหอะ ยาไอสัตว์เอ้ยแพ้อีก โอ้โห ก็ดูทีมไอชาติสิครับ โอ้โห มันจะยิงกำแพงเพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจเลยชิง เจอหนึ่ง โอ้เห็นช้าไปว่ะ เอ้ยโอ้แดดมาหาที่ตาย เขาเรียกว่ารนหาที่ตาย โอ้ย งานหยาบจังวะไอ้สัตว์ เอ้า ตายดิ ตายเอ้ย ถามจริงๆอุ้ย ตาย <laughs> พองเหอะไอ้เหี้ย โอ้โหคิดเอาละกันในสองชาติ ไอ้สองชาติหมาตัวนี้มันไม่ยิงสักตัวเลยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นป่ะเนี่ย0-0อยู่เนี่ยโอ้โห กูเล่นกันสองคนในสัตว์ กูถึงบอกไง ไอ้พวกขี้อ่ะ แม่งเอ้ยสกอร์เท่ากันอีกแล้วรอบแรก11ตัวรอบ2มา17เท่ากัน หรือว่า ไม่มีอะไร บังเอิญขายโรตีหน้าเซเว่น โอ้โหต้องทำไงวะ เบื่อนะเบื่อไหม ไอ้สัตว์เจอทีมชาติหมาแบบนั้น ไม่ใช่ทีมหรอก ใครชุบ ใครชุบอะไร ตายดิ โอ้โห กดไม่ทัน ได้ดิ โอ้ ทีมเหี้ยอะไรวะนี่ ถ้ากูเล่นปืนจริง มึงตายห่าไปนานแล้ว โอ้โห damage อย่างเบาเลย ระยะไกลแม่งยิงไม่ได้เลยอะ โอ้โห ต้องรอระยะใกล้เท่านั้นเหรอวะ เฮ้ย แพ้ชัวร์ กูบอกเลย ไอ้สัตว์ไอ้ตัวมาเย็ดแม่นั่นก็ไม่ยิงละ ตัว17ตัวนะ โอ้โห ตัวนี้รอดตายหลายหนละ อะไรวะ กูยิงไม่โดนเลยเหรอ เออ ตาย โอ้โห โผล่มาจากไหนนักหนาวะ
Remaining.
มากูซื้อไม้กระบองมาก่อนไอ้สัส ถึงคราวต้องได้หวดละ โอ้โห ไอ้เย็ดแม่นี่ไม่ยิงอีกละ <laughs> ศูนย์ตัวไอ้สัตว์ทั้งเกม จะตามกูทำไมนักหนาว โอ้โห ยิงไม่โดน ไอ้เหี้ย ตั้งแต่มีแบบเก็บเสียงกูยิงไม่ได้เลยวะ แพ้ชัวร์บอกเลย <laughs> คิดเอาละกัน มาเข้ามาไม่ยิงนะครับผม เล่นเป็นไม่เป็นไม่รู้อะไรเลย ไม่ยิงเลย ยิงแต่กำแพง เจอ กดไป โอ้โห ทีมเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ยิงไม่โดนวายสัตว์ โอ้โห ยิงยากจริงไอ้เหี้ย มาราวสุดท้ายแล้วแหละกูว่า ไอ้เหี้ยไม่น่าไปอัพเต็มเลยปืน <laughs> ไม่เกี่ยวหรอกไอ้สัตว์ดูดิศูนย์ตัวนะครับผมไม่ต่างจากผมเล่น2คนอะ ไม่ใช่หรอกเหมือนทีมมันเล่น6คนแล้วทีมผม2คน ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย2-6ไอ้สัตว์ คิดเอาละกัน ดูทีมมันนี่ยิงกันโอ้ทุกตัวเลยเล่นเป็นทุกตัวนะ โอ้ยชาติมา2ตัวเนี่ยไม่รู้ เฮ้ย รู้จะพูดคำไหนดิช่างแม่ง เจอทุกวัน แต่กูก็ยังไม่อยากจะชินอยู่ดี สัตว์กูจะบุด ไปละ ปืนผมระยะไกลแม่ง damage 20กว่าเองไม่ได้แรง ระยะใกล้พอได้นะครับ ระยะใกล้ระยะกลางเนี่ย เอาเดสัตว์ เฮ้ยเราไม่มียิงเติมกระสุนด้วยว่ะ มันยังไม่เห็นนะครับผมส่องระยะไกล มันยังไม่เห็นอีกเหรอวะหน้าโอ้โห มันยังไม่เห็นผมก็ยิงสบายๆหรือว่ามันเห็นแล้ววะ โอ้โหยากยากจัดโอเค แต่มันก็ยังตายอยู่ โอเค นะครับผมเล็งยาวเลย มันไม่ออกให้ด้วยนะประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ ผมเจอตัวหนึ่งละน่าจะวิ่งมาทางนี้ ผมไล่หัวเลยเดี๋ยว วิ่งมาละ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  โอ้โหมันไม่เห็นวะ หูฟังไม่ใส่หรือไง หวดครับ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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรนี่อะไรเนี่ยตายดิครับไม่ตายสักที โอเคกูต้องใช้ละไม้เม็ดบอล ถึงเวลาละ <laughs> ต้องไล่หวดสวดศพอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ ทีมกูอย่างอับปรีไอ้สัส ไอตัวสองนี่ก็ไม่ได้ช่วยผมเหมือนกัน แรกๆอะช่วยดีอยู่ หลังๆนี่สังคลังไอ้สัส
Enemies have 5 reinforcements remaining.
ตาย ไม่ตายอีกเหรอ เอาดิ
We've lost the objective.
เชื่ออยู่ไหนวะ เจอน่าจะอยู่แถวนี้ละ นี่ไงเจอละ ตาย เข้าหลังดิโอ้โหไอชุบไอชุบไอชุบ แม่งเอ้ยถ้าเรายิงโดนอีกนัดนึงมันตายละ แต่กูเสือกยิงไม่โดนไง ไอ้ราวนี้อาจจะชนะอยู่ <laughs> ทีมกูยิงแล้วคนละตัวสองตัว ก็ยังดี ก็ยังดีกว่าปรีนะครับผม ดีกว่าความอัปรีที่มันมีอยู่ ตาย ตายสวย
Enemies are out of reinforcements.
โดดขึ้นไปเลยดีกว่า เจอ ครับผมไอตัวนี้แหละไอตัวชูบนี่แหละเดี๋ยวผมหวด คุณได้เห็นความหวดผมแน่ มันอยู่ไหนละ ผมเห็นไหมอุ้ยเจ็ดแม่ยา นะมึงมาดิมาดิ มาดิ มาดิครับมาเอาดิครับมาดิโอ้โหมันมีค้อนว่ะค้อนมันแรงกว่า <laughs> บ้าจริง โอเค เดี๋ยวผมกดให้ร้องเลย ไอสัตว์นานในละคลิปนี้ โอ้โหถ้าทีมไม่อับปรีแล้วมันจบไปนานแล้วเฮีย
We're out of
ทีมแม่งไม่ได้มีเฮียอะไรเลย
count.
กำลังเดิน กำลังเดิม
We've lost the objective.
มันบอกว่ามีคนอยู่ตรงนี้ไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดนอีก สวย โอ้โหไม่ตายอีก ไปลุยเลย โอ้โหตาย ไหนตัวสุดท้าย ตูมกดไป โอเค32ตัวละ โอเคไปยาวแน่แม่เย็ด มา final round ละคือราวสุดท้ายละใครชนะก็คือชนะไปเลยนะครับผมถ้าคือแพ้ก็แพ้เลย ไม่มีทดเวลาบาดเจ็บอีกต่อไป ผมเอาอะไรมาเล่นดีวะของก็เต็มละ นี่ดีกว่า Cluster Smoke Pop Smoke มา อันนี้เป็นควันนะครับปาควันแล้วเราแบบเปิด Thermal ของเราอะ Thermal Vision อะ มันก็จะแบบมองเห็นทะลุควันไปได้ มา ก็คือใช้ได้แหละของดีแหละ สมุนไพรแหละ แต่ไม่ใช่ยา มาถ้าเพื่อนเราช่วยยิงตัวสองตัวมันก็สบายใจละ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะช่วย มันคิดว่าเราไม่เห็นนะ อะไรวะน้า กด ตูม ไปสวยปล่อยแมงมุมไป ตายดิตายดิโอ้โหเลือดชอบเหลือหนึ่งตลอดเลยนะ โอ้โหไม่ตายสักทีวะ โดนหัว มาละมาละชุบ ไอชุบมาละไอชุบ ไอชุบมาแล้วนะ อยู่ข้างเนี่ยอยู่ซ้ายผมเนี่ยอยู่ตรงซ้ายผมแต่ผมรอก่อน โหมันชุบกันอีกแล้ว สัตว์เดี๋ยวรอแป๊บนึง ดีปลาไม่โดน ไอสัตว์แม่งปลา skill มันมาไอจิ้วอะ โดนหัวนะโอ้โหแลกกันไปไม่อยากแลกเลยมาผมเอาจริงละ ต้องเล่นให้ชนะละ แต่ไม่ได้ง่ายเลย
Bro, can they just push towards objective? Like, fucking Christ.
ไอสัตว์บนไปแล้วหนึ่ง โอ้โหยากจังวะ เหี้ยเอ้ยอะไรวะนี่ โอ้โห มันก็ไม่ยิงสักที โผล่เนี่ย สัตว์ ไปเดี๋ยวครับ อยู่ก็บ้าแล้วโอ้โหผมอยากเปลี่ยนปืนจัดเลยจังหวะนี้ ไอ้เหี้ยแต่เอาไอ้สัตว์แพ้ก็แพ้ไป เหี้ยเอ้ย พ่องตายนักหนาวไว้ชุบไอ้ชุบไอ้ชุบไอ้ชุบ พ่องตายนักหนาววะ โอ้โหไม่น่าไปซ้ำเลย ผมกลัวว่ามันจะชุบขึ้นมาไง โอ้โหมา ตามยาตามนั้นแพ้ชนะ ใครบอกไม่สำคัญนะจ๊ะ เอ้ย ปืนที่อันนี้ระยะใกล้จะไปสู้อะไรได้ล่ะครับ โอ้โหเจอ ยืนนิ่งๆไว้ ตาย เกิดมาปุ๊บตายปั๊บไอ้สัตว์ โผล่หัวมา สวย โอ้ย ยังปล่อยกูตายอีกไอ้สืด โอเค <laughs> หมดกำลังโจย
Reinforcements remaining.
ไอ้เหี้ยมึนละกูไอ้สัตว์ ผมกะไม่ได้กะจะยิงไม่ได้กะจะยิงไอ้นั่นนะ โอเคผมกดได้อย่างวะระเบิดกดไป โอเคโดนลดไป87อยู่ อะไรของกูเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย ชุบมาแล้ว อุ้ย แม่เย็ด ยังไม่ไปอีกหรอ ยังไม่ไปอีกหรอยังไม่ไปอีกหรอจ๊ะอย่านะโอ้โหตายแล้วจบ40ตัวโอ้โหโคตรโหดแล้วผมว่าไปเจอกันคลิปหน้าเฮีย ดูดิทีมมันไอ้เหี้ยสูงสุดแค่28ละไปพูดให้ยาวทำไม